แล้วนี่เกิดยังขึ้น ขาดเหรอ อุ้ยพัน เป็นการพันนี่รุนแรงมากเลย พันที่ลักลมเลยเหรอ เมื่อคืนนี่ยังมาท่านในพันเลยครับหลังนี้ มันเป็นหนูบนละพัน หนูโนพันแนวนี้นะ นะครับ ต่ออีก ปุ๊บที่สาม อืม เกิดอะไรขึ้น แม่นลักบวงผม โอ้ยแสดงว่าหนูใหญ่นะเนี่ย นี่ครับผมใส่ไว้ โอ้ยการเบิดขึ้นเนาะ ไปรอด โอ้ยเห็นลักบ่วงลม เอาแล้วเด้อวะ เอออยู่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  ครับพี่น้อง สำหรับเทคนิคการใส่บ่วงของผมก็คือ รีดบ่วงให้กลมครับ รีดบ่วงให้กลมแล้วไดเมเตอร์ก็ อยู่ที่ประมาณ ก้นเรา เออมันก้นเรา ก้นขวดสปอนเซอร์ก็ได้ครับ ก้นเราข้าวขวดน้อยก็ได้ นี่ครับ เอาเบิ่งกันครับทางหนูมันเป็นแบบไหน นี่ครับหอยมัน โอ้ใหญ่เลยครับ หนูใหญ่หนูผูกใหญ่ เมื่อนี้เราสิหางหนูไปเลี้ยงนะครับ หางหนูไปขุนไว้ เอาอยากเฮ็ดกินยามใดเราก็เฮ็ด นอดหัวสุบปั๊บ เดี๋ยวครับเดี๋ยว มัดไปน้ำครับ เพื่อที่จะบ่ได้เสียเวลาหา คันบ่มัดเดี๋ยวโอ้ยลากไป ลางเทื่อหาเป็นสิบยี่สิบนาทีครับ หาบ่เห็นเลยก็มี ต้องมัดไว้ครับ ครับไว้ ไว้ติดหู เราสามารถใส่ทางทางข้างนี่ นะครับทาง เจ๋วเลยครับ ห้อยกัดหญ้าใหม่ๆเลย ไปครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาหาหางหนูครับ โดยมันจะใส่บ่วงครับ บ่วงแบบสูตรเฮ็ดง่ายๆมันมีกลไกกระตุกอิหยังเลยครับเป็นแบบพันลวดใส่ลักไม้ธรรมดา ก่อนมาใส่เราก็รีดวงกลมไว้ก่อนครับเพื่อความรวดเร็วในการใส่ สิได้บ่ยุ่งกันครับ <coughs> นี่ครับทางหนูใหญ่ นี่ อันนี้แป๊วนะครับ นี่ครับทางมัน หกหกนี่ หกเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปมาก ผมใส่ดักไว้นี่ครับ เดี๋ยวมื้อแลงนี่พามาลุ้นกันครับ นี่หลังหนึ่งครับ หนูใหญ่นี่ ทางมันจะเป็นหญ้าโคนลมๆนี่แหละครับ อันนี้ก็อีกหลังหนึ่งครับ ไม้นี่ยังตอนนี้มีคนมาใส่ครับ มาเปิดไม้เดียว น่าจะมีตัวครับจากประสบการณ์ผมเดี๋ยว มีดินแท้ครับ มื้อแลงมีดินแท้ จัดไปครับพี่น้อง จัดไปครับไปเจอกันยามแลงครับ มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มครับ เดี๋ยวผมจะพาออกมายามบ่วง บ่วงใส่ไว้ ประมาณบ่ายสามครับมันใส่ไว้ รุ่นครับรุ่นรุ่น หลังแรกเป็นไงครับโอ้หลังนี้ผ่านครับ ผ่านครับผ่านผ่าน หนูท้องขาวบ่หรือ ว่ามันใส่รัดกุมแล้วเหรอครับ ก็ยังผ่านได้อยู่ มายามไว้ก็ดีครับเพื่อมันผ่านเราจะได้รีดบ่วงไว้ รุ่นอีกเทื่อก็มื้ออื่นเช้าครับ อันนั้นเบ็ดก็ ถ้ามันหล่อนก็ได้มาเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับ อ่า แจ๋วครับแจ๋ว ครับรุ่นรุ่น หึ เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้หลังไอ้ที่ว่าหนูใหญ่ดีว่าผมว่าตัวเดี ไอ้ทางหกกันนะ โอ้แจ๋วครับแจ๋ว ตัวใหญ่เลย อืม ถ้าปล่อยถึงเช้าอาจจะตายก็ได้ สวยงามครับ หนูใหญ่หนูใหญ่ ไหนดูหำสิ โอ้หนูแม่ อยากได้หนูผูก็ได้แต่หนูแม่เอา ไว้ก่อนครับเอาไปก่อน เอาไปขุนไว้ก่อนครับ ใจเย็นน้องใจเย็น เดี๋ยวพี่จะปลดให้ นะครับเดี๋ยว โอ้ครับเบิ้งเบิ้งโต อ้วนขาวจนคุณ นะครับเดี๋ยวก็ฝากลงก่อน วางมันตัว ดักวางมาเลยครับพี่น้อง อืม เมียจมเมียจมเมียนี่ นะครับ ไปกันต่อครับ ยังปกติอยู่ อืม มันแปลกๆ โอ้ ขึ้นมากัดเสือก โอ้เก่งว่ะ ผ่านบวชเราขึ้นมากัดเสือกพี่น้องโอ้เก่งเก่งเก่งหนูไม้นี่ นี่แหละครับคันพ่ ยำไว้มันก็ติด เสียโอกาสครับ เดี๋ยวใส่ใส่เสียงหลัก อืม ที่ว่ามันหยังบูเนาะ เครืออิหยังคือเป็นตาพลอยดีแท้วะ นี่ใส่ไว้คือเก่า โอ้อากาศดีดีพี่น้อง ลมวีวี มาครับ ยามบ่วงครับมายามบ่วง เมื่อคืนนี่หลังนี่แหละครับเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวเราย้ายไว้นี่ เอา ย้ายไว้นี่ก็เอาอีกแล้ว โอ้ลูกมันพอดีเลย เอาลูกไปเลี้ยงครับ เดี๋ยวลองส่องไฟให้เบิ่ง นี่ครับ เด็กครับเด็กน้อยครับเด็กน้อยอ๋อเดี๋ยวจับอยู่น้ำแม่มันพอดีเลย อายุก็ประมาณ จะประมาณอายุเดือนหนึ่งครับหนูรุ่นนี้ โอ้ย หนูน่ารักไหมคะ โอ้รุ่นนี้แหละขึ้นไปกันเสือกฟางผม สวยงามครับสวยงาม ตัวนี้ครับ ลักบวงกับบ่ลม โอ้หนูรุ่นเดียวกันครับนี่ รุ่นเดียวกับตัวแรก อืม เจ๋วครับเจ๋วเจ๋วเอาไปเลี้ยงครับ เลี้ยงอีกจักเดือนหนึ่งนี่ก็ พ่อครัวแล้วครับ ไปลงไปซะ วัยรุ่นวัยรุ่น ออกไปครับ มาครับ ต่ออีก ปุ๊บที่สาม อืม เกิดอะไรขึ้น แม่นลักบวงผม โอ้ยแสดงว่าหนูใหญ่นะเนี่ย นี่ครับผมใส่ไว้ โอ้ยการเบิดขึ้นเนาะ ไปรอด โอ้ยเห็นลักบ่วงลม เอาแล้วเด้อว่ะ เอออยู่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  อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เดี๋ยวนะ หนูผูหนูผู ตัวเมียอีกแล้ว อืม หลังนี้อยู่หลังนี้ผ่าน เจ้าครับเจ้าเจ้า ตัวผูก็กัดบ่วงขาดไหม จัดไปพี่น้องจัดไปหมานครับหมาน อืม หนูตัวเมียอีกแล้ว ไซส์ใหญ่ครับ หลังนี้ครับเอาหลังนี้ก็เอาอยู่แล้วครับ ลูกหนูพุก ใส่ไปเนี่ยครับทางเป็นแปลน ทางหยอกหยอก เดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปเลี้ยงครับ หนูหน่อย ตกใจเบิดโอ้ ครับสำหรับวันนี้ก็ได้กับข้าวพร้อมได้หนูเลี้ยงพร้อมนะครับ นี่ครับ เอาร่วมกันไว้ บอกไงแล้วครับสี่ตัว ส่วนคอกนี่ก็จะเป็น ดักได้ยุคไข่เดียวกันเลยครับ ได้ตัวแม่ตัวหนึ่งกับกับลูกสองเราจะเลี้ยงมันนี่แหละครับชุดนี้ ระบบการให้น้ำของผมก็จะเป็นระบบน้ำซึมนะครับ โอของอเก้าสิบ พี วี ซี มา เฮ็ดครับ จะเป็นในขนาดหนึ่งนิ้วครับ งอเป็นตัวยูแล้วเราก็เฮ็ดแอ่ง เฮ็ดเป็นแอ่งให้หนูดูดกินน้ำ เฮ็ดแบบนี้ จะบ่มีกลิ่นนะครับ บ่อหนูจะบ่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวกลิ่นสาบหนู คอกจะแห้งจะบ่ชื้นนะครับจะบ่อับจะบ่ชื้น บ่บ่ไอ้ บ่รำคาญใน เพื่อนบ้านครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดไปเพียงแค่นี้ครับ